ประโยชน์ของการสร้างวิหาร ข้าพระพุทธเจ้าต้องการบุญต้องการสวรรค์ ได้ให้สร้างวิหาร60หลังนี้ไว้แล้ว ข้าพระพุทธเจ้าจะพึงปฏิบัติอย่างไรในวิหารเหล่านั้นพระพุทธเจ้าข้า คหบดี ถ้าเช่นนั้นเธอจงถวายวิหารเหล่านั้นแก่สงฆ์ ผู้มาจากทิศทั้งสี่ ทั้งที่มาแล้วและยังไม่มาเถิด ราชคหเศรษฐีทูลรับพระพุทธดำรัสแล้ว ได้ถวายวิหารเหล่านั้นแก่สงฆ์ผู้มาจากทิศทั้งสี่ ทั้งที่มาแล้วและยังไม่มา จากนั้นพระผู้มีพระภาคได้ตรัสคำอนุโมทนาดังนี้ วิหารย่อมป้องกันหนาวร้อนและสัตว์ร้าย นอกจากนั้นยังป้องกันงูและยุง ฝนในสิสิระฤดู นอกจากนั้นวิหารยังป้องกันลมและแดดอันกล้าที่เกิดขึ้นได้การถวายวิหารแก่สงฆ์เพื่อหลีกเร้นอยู่เพื่อความสุข เพื่อเพ่งพิจารณาและเพื่อเห็นแจ้ง พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญว่าเป็นทานอันเลิศ เพราะเหตุนั้นแลคนผู้ฉลาด เมื่อเล็งเห็นประโยชน์ตนพึงสร้างวิหารอันรื่นรมให้ภิกขุทั้งหลายผู้พหูสูตรอยู่ในวิหารนี้เถิด อันหนึ่ง พึงมีใจเลื่อมใสถวายข้าวน้ำผ้าและเสนาสนะอันเหมาะสมแก่พวกเธอ ในพวกเธอผู้ซื่อตรง เพราะพวกเธอย่อมแสดงธรรมอันเป็นเครื่องบรรเทาสรรพทุกข์แก่เขา เขารู้ทั่วถึงแล้วจะเป็นผู้ไม่มีอาสวะ ปรินิพพานในโลกนี้ จาคานุสติ มหาราชอีกประการหนึ่ง พระองค์พึงทรงระลึกถึงจาคะของตนว่า เป็นลาภของเราหนอเราได้ดีแล้วหนอ ที่เรามีใจปราศจากมลทินคือความตระหนี่ อยู่ครองเรือน มีการบริจาคอันปล่อยอยู่เป็นประจำ มีฝ่ามืออันชุ่ม ยินดีในการสละ เป็นผู้ควรแก่การขอ ยินดีในการให้และการแบ่งปันในหมู่สัตว์ ผู้ถูกมลทินคือความตระหนี่กลุ่มรุม มหาราช สมัยใดอริยสาวกระลึกถึงจาคะ สมัยนั้นจิตของอริยสาวกนั้นย่อมไม่ถูกราคะกลุ่มรุม ไม่ถูกโทสะกลุ่มรุม ไม่ถูกโมหะกลุ่มรุม สมัยนั้นจิตของอริยสาวกนั้นย่อมดำเนินไปตรง มหาราช อริยสาวกผู้มีจิตดำเนินไปตรงเพราะปารภจาคะ ย่อมได้ความรู้อรรถ ย่อมได้ความรู้ธรรม ย่อมได้ความปราโมทย์อันประกอบด้วยธรรม ปีติย่อมเกิดแก่อริยสาวกผู้มีความปราโมทย์ กายของอริยสาวกผู้มีใจประกอบด้วยปีติย่อมสงบ อริยสาวกผู้มีกายสงบแล้วย่อมเสวยสุข จิตของอริยสาวกผู้มีสุขย่อมตั้งมั่น มหาราชอริยสาวกนี้เรากล่าวว่า เป็นผู้ถึงความสงบอยู่ในหมู่สัตว์ผู้ถึงความไม่สงบ เป็นผู้ไม่มีความพยาบาทอยู่ในหมู่สัตว์ผู้มีความพยาบาท เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยกระแสธรรมเจริญจาคานุสติ มหาราช พระองค์พึงเจริญจาคานุสตินี้แม้เมื่อเดินอยู่ พึงเจริญแม้เมื่อยืนอยู่ พึงเจริญแม้เมื่อนั่งอยู่ พึงเจริญแม้เมื่อนอนอยู่ พึงเจริญแม้เมื่อกำลังทำงานอยู่ พึงเจริญแม้เมื่อนอนเบียดบุตรอยู่บนที่นอน เหตุเกิดขึ้นแห่งทาน เหตุในการให้ทาน นัยยะที่หนึ่ง ภิกขุทั้งหลายการให้8ประการเหล่านี้มีอยู่8ประการเป็นอย่างไร คือ บางคนหวังได้จึงให้ทาน บางคนให้ทานเพราะกลัว บางคนให้ทานเพราะนึกว่าเขาให้แก่เราแล้ว บางคนให้ทานเพราะนึกว่าเขาจักให้ตอบแทน บางคนให้ทานเพราะนึกว่าทานเป็นการดี บางคนให้ทานเพราะนึกว่าเราหุงหากินชนเหล่านี้หุงหากินไม่ได้ เราหุงหากินได้ จะไม่ให้ทานแก่ชนเหล่านี้ผู้ไม่หุงหากินไม่สมควร บางคนให้ทานเพราะนึกว่าเมื่อเราให้ทานกิตติศัพท์อันงามย่อมฟุ้งไป บางคนให้ทานเพื่อประดับจิตปรุงแต่งจิต ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลการให้8ประการ เหตุในการให้ทาน นัยยะที่สอง ภิกขุทั้งหลายทานวัตถุ8ประการเหล่านี้มีอยู่8ประการเป็นอย่างไร คือ บางคนให้ทานเพราะชอบพอกัน บางคนให้ทานเพราะโกรธ บางคนให้ทานเพราะหลง บางคนให้ทานเพราะกลัว บางคนให้ทานเพราะนึกว่าบิดามารดาปู่ย่าตายายเคยให้มาเคยทำมา เราไม่ควรทำให้เสียประเพณี บางคนให้ทานเพราะนึกว่าเราให้ทานนี้แล้วเมื่อตายไปจักเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ บางคนให้ทานเพราะนึกว่าเมื่อเราให้ทานนี้จิตย่อมเลื่อมใส ความเบิกบานใจความดีใจย่อมเกิดตามลำดับ บางคนให้ทานเพื่อประดับจิตปรุงแต่งจิต ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลทานวัตถุ8ประการ เหตุในการให้ทานในยะที่3ภิกขุทั้งหลายกาลทาน5ประการเหล่านี้มีอยู่5ประการเป็นอย่างไร คือ ให้ทานแก่ผู้มาสู่ถิ่นของตน ให้ทานแก่ผู้เตรียมจะไป ให้ทานแก่ผู้ป่วยไข้ ให้ทานในสมัยข้าวยากหมากแพง ให้ข้าวใหม่และผลไม้ใหม่แก่ผู้มีศีลก่อน ภิกขุทั้งหลายนี้แลกาลทาน5ประการ ผู้มีปัญญารอบรู้และปราศจากความตระหนี่ ย่อมถวายทานตามกาลสมัยในพระอริยเจ้าทั้งหลายผู้ประพฤติตรงคงที่ เมื่อมีใจเลื่อมใสศรัทธาแล้ว ทักขิณาย่อมมีผลอันไพบูลย์ ชนทั้งหลายเหล่าใดร่วมอนุโมทนาหรือช่วยกระทำการขวนขวายในทานนี้ ทักขิณานั้นมิได้พร่องไปด้วยเหตุแห่งอนุโมทนานั้นเลย แม้ชนผู้ร่วมอนุโมทนาก็มีส่วนแห่งบุญด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อบุคคลไม่มีจิตท้อถอยในทาน ทานนั้นย่อมมีผลมาก บุญที่ทำแล้วย่อมเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในกาลข้างหน้าได้แล กาเลทะทันติสัปปัญญาวะทัญญูวีตมัชชรา กาเลนะทินนังอริเยสุอุชุภูเตสุตาทิสุ วิปปสันนมนาตัสสะวิปุลาโหติทักขินา เยตัตถะอนุโมทันติเวยาวัจจังกโรนติวา นะเตนะทักขินาโอนาเตปิปุญญัสสะภาคิโน ตัสมาทะเทอปปติวานะจิตโตยัตถะทินนังมหัพพลัง ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิฐาโหนติปานินันติ เหตุในการให้ทาน ในยะที่สี่ ภิกขุทั้งหลายเหตุเกิดขึ้นแห่งทาน8ประการนี้8ประการอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในโลกนี้ให้ทานคือข้าวน้ำผ้ายานดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและเครื่องตามประทีปแก่สมณะหรือพราหมณ์ เขาให้สิ่งใดย่อมหวังสิ่งนั้น เขาเห็นกษัตริย์มหาศาล พราหมณ์มหาศาล หรือคหบดีมหาศาล ผู้เอิบอิ่มพรั่งพร้อม ถูกบำเรออยู่ด้วยกามคุณห้า เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอหนอ เมื่อตายไป ขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งกษัตริย์มหาศาล พราหมณ์มหาศาล หรือคหบดีมหาศาล เขาตั้งจิตนั้น อธิษฐานจิตนั้น เจริญจิตนั้น จิตของเขานึกน้อมไปในทางเลว ไม่เจริญยิ่งขึ้น ภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งกษัตริย์มหาศาล พราหมณ์มหาศาล หรือคหบดีมหาศาล แต่ข้อนั้นเรากล่าวว่า เป็นของผู้มีศีล ไม่ใช่ของผู้ทุศีล ภิกขุทั้งหลาย ความปรารถนาแห่งใจของบุคคลผู้มีศีลย่อมสำเร็จได้เพราะจิตบริสุทธิ์ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมให้ทาน คือข้าว น้ำ ผ้า ยาน ดอกไม้ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอนที่อยู่อาศัย และเครื่องตามประทีปแก่สมณะหรือพราหมณ์ เขาให้สิ่งใดย่อมหวังสิ่งนั้น เขาได้ฟังมาว่า เทวดาชั้นจาตุมหาราชิกา มีอายุยืน มีวรรณะ มากด้วยความสุข เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอหนอ เมื่อตายไป ขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหาย แห่งเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกา เขาตั้งจิตนั้น อธิษฐานจิตนั้น เจริญจิตนั้น จิตของเขานึกน้อมไปในทางที่เลว ไม่เจริญยิ่งขึ้น ภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหาย แห่งเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกา แต่ข้อนั้นเรากล่าวว่าเป็นของผู้มีศีล ไม่ใช่ของผู้ทุศีล ภิกขุทั้งหลาย ความปรารถนาแห่งใจของบุคคลผู้มีศีลย่อมสำเร็จได้เพราะจิตบริสุทธิ์ ภิกขุทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมให้ทาน คือข้าว น้ำ ผ้า ยาน ดอกไม้ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอนที่อยู่อาศัย และเครื่องตามประทีปแก่สมณะหรือพราหมณ์ เขาให้สิ่งใดย่อมหวังสิ่งนั้น เขาได้ฟังมาว่า เทวดาชั้นดาวดึงส์มีอายุยืน มีวรรณะมากด้วยความสุข เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอหนอ เมื่อตายไป ขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหาย แห่งเทวดาชั้นดาวดึงส์ เขาตั้งจิตนั้น อธิษฐานจิตนั้น เจริญจิตนั้น จิตของเขานึกน้อมไปในทางที่เลว ไม่เจริญยิ่งขึ้น ภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหาย แห่งเทวดาชั้นดาวดึงส์ แต่ข้อนั้นเรากล่าวว่าเป็นของผู้มีศีลไม่ใช่ของผู้ทุศีล ภิกขุทั้งหลายความปรารถนาแห่งใจของบุคคลผู้มีศีลย่อมสำเร็จได้เพราะจิตบริสุทธิ์ ภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมให้ทานคือข้าวน้ำผ้ายานดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและเครื่องตามประทีปแก่สมณะหรือพราหมณ์ เขาให้สิ่งใดย่อมหวังสิ่งนั้น เขาได้ฟังมาว่าเทวดาชั้นยามามีอายุยืนมีวรรณะมากด้วยความสุข เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอหนอเมื่อตายไปขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นยามา เขาตั้งจิตนั้นอธิษฐานจิตนั้นเจริญจิตนั้น จิตของเขานึกน้อมไปในทางที่เลวไม่เจริญยิ่งขึ้น ภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นยามา แต่ข้อนั้นเรากล่าวว่าเป็นของผู้มีศีลไม่ใช่ของผู้ทุศีล ภิกขุทั้งหลายความปรารถนาแห่งใจของบุคคลผู้มีศีลย่อมสำเร็จได้เพราะจิตบริสุทธิ์ ภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมให้ทานคือข้าวน้ำผ้ายานดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและเครื่องตามประทีปแก่สมณะหรือพราหมณ์ เขาให้สิ่งใดย่อมหวังสิ่งนั้น เขาได้ฟังมาว่าเทวดาชั้นดุสิตมีอายุยืนมีวรรณะมากด้วยความสุข เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอหนอเมื่อตายไป ขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นดุสิต เขาตั้งจิตนั้นอธิษฐานจิตนั้นเจริญจิตนั้น จิตของเขานึกน้อมไปในทางที่เลวไม่เจริญยิ่งขึ้น ภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นดุสิต แต่ข้อนั้นเรากล่าวว่าเป็นของผู้มีศีลไม่ใช่ของผู้ทุศีล ภิกขุทั้งหลายความปรารถนาแห่งใจของบุคคลผู้มีศีลย่อมสำเร็จได้เพราะจิตบริสุทธิ์ ภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมให้ทานคือข้าวน้ำผ้ายานดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและเครื่องตามประทีปแก่สมณะหรือพราหมณ์ เขาให้สิ่งใดย่อมหวังสิ่งนั้น เขาได้ฟังมาว่าเทวดาชั้นนิมมานรดีมีอายุยืนมีวรรณะมากด้วยความสุข เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอหนอเมื่อตายไปขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นนิมมานรดี เขาตั้งจิตนั้นอธิษฐานจิตนั้นเจริญจิตนั้น จิตของเขานึกน้อมไปในทางที่เลวไม่เจริญยิ่งขึ้น ภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นนิมมานรดี แต่ข้อนั้นเรากล่าวว่าเป็นของผู้มีศีลไม่ใช่ของผู้ทุศีล ภิกขุทั้งหลายความปรารถนาแห่งใจของบุคคลผู้มีศีลย่อมสำเร็จได้เพราะจิตบริสุทธิ์ ภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมให้ทานคือข้าวน้ำผ้ายานดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและเครื่องตามประทีปแก่สมณะหรือพราหมณ์ เขาให้สิ่งใดย่อมหวังสิ่งนั้น เขาได้ฟังมาว่าเทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตตีมีอายุยืนมีวรรณะมากด้วยความสุข เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอหนอเมื่อตายไปขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตตี เขาตั้งจิตนั้นอธิษฐานจิตนั้นเจริญจิตนั้น จิตของเขานึกน้อมไปในทางที่เลวไม่เจริญยิ่งขึ้น ภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตตี แต่ข้อนั้นเรากล่าวว่าเป็นของผู้มีศีลไม่ใช่ของผู้ทุศีล ภิกขุทั้งหลายความปรารถนาแห่งใจของบุคคลผู้มีศีลย่อมสำเร็จได้เพราะจิตบริสุทธิ์ ภิกขุทั้งหลายบุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมให้ทานคือข้าวน้ำผ้ายานดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยและเครื่องตามประทีปแก่สมณะหรือพราหมณ์ เขาให้สิ่งใดย่อมหวังสิ่งนั้น เขาได้ฟังมาว่าเทวดาชั้นพรหมกายิกามีอายุยืนมีวรรณะมากด้วยความสุข เขาจึงมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอหนอเมื่อตายไปขอเราพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นพรหมกายิกา เขาตั้งจิตนั้นอธิษฐานจิตนั้นเจริญจิตนั้น จิตของเขานึกน้อมไปในทางที่เลวไม่เจริญยิ่งขึ้น ภายหลังแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย เขาย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นพรหมกายิกา แต่ข้อนั้นเรากล่าวว่าเป็นของผู้มีศีลไม่ใช่ของผู้ทุศีล ภิกขุทั้งหลายความปรารถนาแห่งใจของบุคคลผู้มีศีลย่อมสำเร็จได้เพราะจิตปราศจากราคะ ภิกขุทั้งหลายเหตุเกิดขึ้นแห่งทาน8ประการนี้แล